โซหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองติดทุกชิ้น หุ่นยนต์ครบ ทั้งห้าตัวนะครับ ขาดแค่โชกุนแค่นั้นเอง อุปกรณ์ครบ ดาบครบ หมวกไอพ่นครบ ปืนครบ ปิดเข่าครบ แผ่นหลังมีครบถ้วน สีแดงครบไม่หัก กิบไม่หักครับ โบกี้ครบ สีไม่เหลืองไม่เฟด โดยรวมสวยครับ ถ้าดูปุ๊บสีค่อนข้างใกล้เคียงกัน ลากช้างมี ปิดเข่ามี หนวดมี ไม่หักไม่กาวครับ โดยรวมสวย เงาแวบเลย ขอบคุณครับ